Uh, hello everyone นะคะ Good morning. Welcome to learn Clip Science with Teacher O นะคะ Today I teach about light and shadow นะคะ แสงและเงากันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการเกิดเงา เราไปดูก่อนว่าแสงคืออะไรนะคะ แสง light L I G H T light นะคะคือแสงนะคะเดินทางจากแหล่งกำเนิดแสงด้วยความเร็วมาก โดยการเดินทางเนี่ยใช้เวลา หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ไมล์ต่อวินาที หรือ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีนะคะ ซึ่งแสงเนี่ยเดินทางเร็วมาก แสงจะเดินทางเป็นเส้นตรงทุกทิศทางค่ะลูกนะคะ แสงจะเดินทางเส้นตรงเสมอ และเดินทางผ่านสุญญากาศได้ เช่นแสงจากดวงอาทิตย์เดินทางมายังโลกของเรา โดยผ่านสุญญากาศ ผ่านอากาศของเรานะคะ ผ่านอากาศของโลกเราเนี่ยมาใช้เวลา แปด นาที ซึ่งดวงอาทิตย์อยู่ห่างจากโลกของเราถึง เก้าสิบสาม ล้านไมล์นะคะ นักเรียนดูจากภาพ อันนี้คือระยะทางของทางดาราศาสตร์นะคะ ใช้เวลา แปด นาทีมายังโลก เราไปดูนะคะว่าเงาเกิดขึ้นได้อย่างไรและเงามีประโยชน์อย่างไรนะคะ เรามาดูก่อนว่าเงามีอะไรบ้างก็คือเงามืดนะคะ Penumbra นะคะ และเงามัว Umbra P E N U M B R A Penumbra คือเงามืด เงามัวคือ Umbra U M B R A นะคะแสงและเงาจะอยู่คู่กันเสมอโดยเงานะคะ จะเกิดขึ้นตรงข้ามกับแหล่งกำเนิดแสงตามภาพนี้ค่ะนักเรียนนะคะ Look at picture นะคะ หากแหล่งกำเนิดแสงเปลี่ยนทิศทาง เงาก็จะเปลี่ยนทิศทางไปด้วยนะคะ ซึ่ง opaque object วัตถุทึบแสงเราเป็นวัตถุทึบแสงนะคะ วัตถุทึบแสงจะไม่ยอมให้แสงผ่านได้ทั้งหมดนะคะเราไปดูเงาก่อนเงา shadow นะคะ เงา shadow ก็คือ S H A D O W shadow ก็คือเงาคือบริเวณมืดนะคะ หลังวัตถุที่เกิดจากวัตถุต่างๆ มาขวางกั้นการเดินทางของแสง แสงไม่สามารถเดินทางไปถึงได้ หรือไปเพียงบางส่วนเราจะแบ่งเงาออกสองลักษณะด้วยกันนะคะ ได้แก่เงาแรกคือเงามืดนะคะ Penumbra เงามืดก็คือเงาของวัตถุที่บริเวณ แสงไม่สามารถผ่านไปได้หรือผ่านไปถึงทำให้วัตถุหรือบริเวณนั้นมืดสนิทนะคะ อีกฝั่งหนึ่งมืดสนิท เงามัว umbra นะคะ เงามัวคือเงาของวัตถุในบริเวณที่มีแสงบางส่วนผ่านไปถึง ทำให้บริเวณนั้นมืดไม่สนิท นักเรียนดูตามภาพนะคะ ภาพทั้งสองมีความแตกต่างกันนะคะ ก็คือเงามืดแล้วก็เงามัว เราไปดูนะคะขนาดของเงากันก่อน ขนาดของเงามืดและเงามัวสามารถเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับระยะห่าง เงาจะใหญ่จะเล็ก เงามืดเงามัวจะใหญ่หรือจะเล็ก small size หรือ big size ขึ้นอยู่กับระยะห่างของ object หรือวัตถุตั้งนะคะกับแหล่งกำเนิดแสง และระยะห่างของวัตถุกับที่รับแสงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูภาพแรกนักเรียนนะคะ ดูฉากกั้นแสงหากฉากรับแสงค่ะ อยู่ใกล้ฉากรับแสงอยู่ใกล้ object ใกล้วัตถุนะคะ เงามืดจะมีขนาดใหญ่ เงามืดจะมีขนาดใหญ่ แต่เงามัวจะมีขนาดเล็กนะคะ นักเรียนดูระยะห่างขึ้นอยู่กับระยะห่างด้วยนะคะ มาดูนะคะภาพที่สองหากฉากรับแสงอยู่ไกลออกไปจาก object นะคะ จากวัตถุมากขึ้น เงามืดจะมีขนาด small size เล็ก แต่เงามัวจะมีขนาดใหญ่ big size นะคะ ดูตามภาพ ถ้าเงามืดมีขนาดใหญ่ แสดงว่าฉากรับแสงอยู่ใกล้วัตถุ ถ้าเงามัวมีขนาดใหญ่นะคะ แสดงว่าฉากรับแสงอยู่ไกลวัตถุนะคะ ไปดูการเขียนแผนภาพนะคะ รังสีของแสง แสดงการเกิดเงามืดและก็เงามัว แหล่งกำเนิดแสงมีขนาดเล็กเป็นจุด เราจะรู้ได้อย่างไรคะ นักเรียนดูที่ภาพแหล่งกำเนิดแสงครูให้แสงมีขนาดเล็ก เห็นไหมคะ รังสีของแสงที่แผ่ออกมายัง object บนฉาก เราจะเห็นเงามืดเป็นจุดนะคะ การเขียนเส้นผ่านนะคะ การเขียนเส้นผ่านของทางเดินของแสงนักเรียนดูลากรังสีสองเส้น จากแหล่งกำเนิดแสงมาที่วัตถุไปที่ฉากรับแสงนะคะ ไปที่ฉากรับแสงสองเส้น เกิดเงามืดนะคะ เกิดเงามืดเท่านั้น ไม่ว่าฉากห่างจากวัตถุมากหรือน้อย เห็นไหม ก็คือแหล่งเอ่อก็คือแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดเท่ากับวัตถุนะคะ ต่อไป number two แหล่งกำเนิดแสงมีขนาดเล็กหรือเท่ากับวัตถุที่กั้นไว้อ๋ออันนี้อ่ะ sorry นะลูก อันแรกคือแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดเล็ก อันนี้มีขนาดเท่ากันนะคะนักเรียนดูภาพ เขียนสี่เส้นเราลากนะคะ ให้เท่ากับวัตถุนะคะ คนละมุม มุมด้านบน ลากสองเส้น มุมด้านล่าง ลากสองเส้น ไปที่ฉากรับแสงแล้วก็วัตวัตถุนะคะ เราจะเห็นเงามืดแล้วก็เงามัวนะคะ เงามัวล้อมรอบเงามืด ไม่ว่าฉากรับแสงจะอยู่ห่างวัตถุน้อยหรือมากเพียงใดนะคะ ต่อไปแหล่งกำเนิดแสงมีขนาดใหญ่ แหล่งกำเนิดแสงมีขนาดใหญ่กว่าวัตถุที่กั้นนะคะ วัตถุที่ใช้กั้นแสง แหล่งกำเนิดมีขนาดใหญ่นะคะ ลากสี่เส้น เงามัวจะมีขนาดใหญ่กว่าเงามืดนะคะ เงามัวจะมีขนาดใหญ่กว่าเงามืดหากฉากรับแสงอยู่ตรงตำแหน่ง A นักเรียนดู A นะคะ ในบริเวณ A ยกเว้น B จะเกิดเงามัวล้อมรอบเงามืดนะคะ แต่ถ้าฉากรับแสงบริเวณ B ของตำแหน่ง B จะเกิดเฉพาะเงามัวเท่านั้น เห็นไหมเงามัวสองด้านบนกับด้านล่างนะคะ เงามืดจะมีขนาดเป็นจุดคือเล็กอยู่ตรงนี้ เส้นตัดระหว่างเงามืดและเงามัวนักเรียนจะเห็นระยะการวางฉากที่แตกต่างกันจะทำให้เกิดเงามืดและเงามัวแตกต่างกันด้วยนะคะ ถ้าฉากอยู่ใกล้วัตถุ ฉากอยู่ใกล้วัตถุนะคะ จะเกิดเงามัวล้อมรอบเงามืด ถ้าตรงฉาก B ฉาก B นะคะ จะเกิดเงามืดมีลักษณะเป็นเล็กๆตรงนี้นะคะเกิดเงามืดและเงามัวมีลักษณะต่างกันตามลำดับฉากที่เราวางนะคะ เรามาดูกิจกรรมพร้อมกันค่ะ student นะคะ ถ้าเป็นของนักเรียนนะคะ ถ้าเป็นของนักเรียนอยู่ในหน้าเพจเพจไหนคะปิงปอง eighty ใช่ไหมเพจ seventy-nine eighty นะคะ เรามาดูกิจกรรมพร้อมกัน ดูจากภาพเด็กคนนี้นะคะถือไฟฉายโดยเขาเตรียมอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะลูก มีกระดาษแผ่นใหญ่สีขาวนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลูกปิงปองหรือปั้นดินน้ำมันให้ขนาดเท่าลูกปิงปองก็ได้ หลังจากนั้นนะคะ วางวัตถุอยู่ตรงกลางนะคะถือไฟฉายนะคะส่องมาที่ ลูกบอล ลูกบอลนะคะ ลูกบอลขนาดเล็ก แล้วบันทึกผลนะคะ แล้วนักเรียนก็อาจจะเลื่อนกระดาษ ที่ใกล้หรือ ห่างออกจาก ลูกปิงปองก็ได้ แล้วบันทึกผล เขียนการแสดงรังสี การเกิดเงามืดและก็เงามัวนะคะ เรามาดูอันแรกกันเลย number one ปิงปองค่ะ number one อ่านให้เพื่อนฟังค่ะ ปิงปองค่ะ number one ค่ะ ปิงปอง เปิดไมค์ด้วยลูก เออ ไม่ลืมเปิดไมค์นะ
เปิดไฟฉายส่องไปที่ดินน้ำมัน
เปิดไฟฉายส่องที่ดินน้ำมัน จากภาพ ซึ่งไปที่ดินน้ำมันเนี่ย มันเป็น อันนี้เข้าดินน้ำมันฟ้านี่เข้าลูกปิงปองก็ได้ หรือจะลูกปิงปองก็ได้ ลูกปิงปองเป็นลักษณะทึบแสงไหมคะ student ลักษณะทึบแสงไหมลูก ถ้าแสงส่องผ่านวัตถุทึบแสงจะเกิดอะไรขึ้น เกิดทั้งเงาอะไรขึ้น เกิดเงาอะไรขึ้นลูก
เงามัว
เงามัวและเงา เงามัวและเงา
มืด
อ่า เงามัวและเงามืดค่ะ นักเรียนก็บันทึกผลไปเลยนะคะ เกิดเงามืด และเงามัว Number two Number two จินนี่ Please sentence ค่ะจินนี่
เลื่อนกระดาษแผ่นสี สีขาวแผ่นใหญ่เข้าใกล้ดินน้ำมัน
อ่ะเลื่อนกระดาษ เลื่อนกระดาษนะ วัตถุกับไฟฉายยังอยู่เหมือนเดิมนะลูก เลื่อนกระดาษเข้าใกล้ นะคะ ดินน้ำมัน นักเรียนว่าเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นลูก เงามืดเงามัวขนาดไหน ขนาดเท่ากันไหม เงามืดนะคะ เงามืดจะมีขนาดใหญ่ค่ะ student เพราะเราเลื่อนกระดาษเข้ามาใกล้นะคะ เงามืดจะมีขนาดใหญ่ค่ะ แต่ทำไมลูก เพราะมันเข้ามาใกล้วัตถุไง กระดาษเข้ามาใกล้วัตถุ แต่เงา มัวนะคะ จะมีขนาด จะมีขนาดเล็กนะคะ
เชื่อออค่ะ เชื่อออเขียนเงามืดเป็นเงามีดค่ะ
Sorry ลูก เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ นักเรียนแก้ให้ครูนิดนึงครูแก้ไม่ได้ละ เป็นสระอูเนาะ ตาคนแก่ โอเคค่ะ เงามืดนะคะ เขียนได้หรือเปล่า ได้แค่นี้ค่ะ อ่ะ ต่อไป number three แตงโมค่ะ read sentence ให้มาเต็มเลยแล้วเพื่อนอ่ะ
เลื่อนกระดาษสีขาวแผ่นใหญ่ออกห่างจากดินน้ำมัน
อ่านักเรียนลองสันนิษฐานที่จะเกิดอะไรขึ้นคะลูก เงามืดเงามัวจะมีลักษณะเป็นยังไงคะ เมื่อกี้เข้าใกล้เงามืดมีขนาดใหญ่แล้ว แล้วถ้าออกห่างออกไปล่ะคะ เงามืดกับเงามัวจะมีลักษณะอย่างไรคะลูก เงามืดและเงามัวจะมีลักษณะยังไงนะใครตอบได้คะ
เงามืดและเงามัวจะมีขนาดเล็กลงค่ะ
อ่า เงามืด จิมมี่เก่งค่ะ เงามืดนะคะ เป็นมีดไหมเนี่ยเงามีดแล้วนะ เงามืดจะมี ขนาด ขนาดเล็กเพราะอยู่ไกลออกไปแล้ว แต่เงามัวทำไมคะจิมมี่
เงามีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ
อ่ะเก่งมาก เงามัวจะมีขนาดใหญ่ค่ะ สลับกันเนาะ อ่ะอันนี้การลักษณะของทดสอบการเกิดเงาโดยเอาฉากกั้นนะคะ เข้ามาใกล้แล้วก็ถอยห่าง นะคะ อายุทีนี้ อ่ะต่อค่ะ คราวนี้ก็ให้นักเรียนมา ดูแผนภาพ เราจะโยงรังสีการเกิดเงามืดและเงามัวอย่างไร เราไปดูที่ฉากกัน อ่ะเราวางฉากกั้นตามเขา number one ถ้าเราเอาฉากมาใกล้ ถ้าเราเอาฉากมาใกล้นะคะ เดี๋ยวครูวาด ฉากแล้วก็ลูกปิงปองก่อนเนาะ นี่ก็เท่ากันนะคะลูก แล้วคราวนี้ฉากกั้นค่ะ ฉากกั้น แล้วเมื่อวานมาใกล้ใช่ไหมลูก อันนี้ก็จะเป็นไกลเนาะ แล้วให้นักเรียนโยงเส้นนะคะ โยงเส้น ของรังสี ที่ทำให้เกิดเงามืดแล้วก็เงามัวสี่เส้น ลากได้ไหมคะลูก ลากได้ไหมเอ่ย จะลากยังไงดีคะ เราจะลากยังไงดีลากสี่เส้นคนละมุมเนาะ มุมนี้ อีกมุมนึงตรงไหนคะ ตรงนี้เนาะ มุมด้านล่างค่ะ โยงค่ะ เดี๋ยวนะจะเปลี่ยนสีก่อนได้ไหม จะได้ดู difference ฉากโค้งแคบไปลูกฉากมันกว้างกว่านี้หน่อยนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหมเอ่ย อืมได้ละ เห็นไหมเงามืดจะมีขนาดใหญ่กว่าเงามัวนะคะ ต่อไป มาดูฉาก ที่ไกลออกไปความจริงต้องไกลกว่านี้นะลูก ไกลออกไปอีกเนาะ มันถึงจะได้องศาพอดี มันต้องไกลกว่านี้อีกนะเราจะเห็นเงามืดกับเงามัวนะคะ ล่างไม่ได้แล้ว นักเรียนวาดตาม teacher เลยค่ะ ครูขอวาดฉากให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยนะลูก ฉากมันเล็กแล้วมันมันโยงเส้นมันไม่เห็นนะคะ ฉากอันเล็กกว่านี้มันไม่เห็นนะคะ มันจะมันจะประกบกันนะลูก โอ้ คือฉากนักใหญ่นักเรียนลากเส้นให้ตรงกว่านี้นะลูกนะ อ่ะนักเรียนเรามาสรุปพร้อมกัน นะคะ เรามาสรุปพร้อมกันว่าอย่างไรดี ถ้ามีวัตถุทึบแสงเอ่อวัตถุทึบแสงนะคะขวางกั้นการเดินทางของแสง จะเกิดเงามืดแล้วก็เงามัวใช่ไหมคะลูก มาขวางกั้นนะคะ ทางเดินของแสง จะทำให้เกิดอะไรคะลูก
ทำให้เกิดเงามืดและเงามัวค่ะ
ทำให้เกิดเงามืดแล้วก็เงามัว ถ้านำนะคะ วัตถุ เข้าใกล้ ถ้านำวัตถุเข้าใกล้ เข้าใกล้อะไรเอ่ย ถ้านำวัตถุนะคะ เข้าใกล้ ฉากรับแสงใช่ไหม
และ
อ่าฉากรับแสงเข้าใกล้วัตถุก็ได้นะคะ สมมติว่าเท่ากันนะลูกแป๊บนึง เงามืดจะขนาดใหญ่กว่าเงามัวนะคะ ถ้านำฉาก ถ้านำฉาก ไกลออกนะคะ เงา เงามืดจะมีขนาดเล็ก เงามัวจะมีขนาดใหญ่นะคะ อันนี้คือสรุปผลจากการทดลองเนาะ แต่เส้นมันจะมันมันจะปกประจบกันกับเนี้ย ครู จะวาดวัตถุเล็กไปหน่อยนะคะ นักเรียนแคปหน้าจอนิดนึงนะลูกนะคะเราเหลือเวลา two minutes นะลูกนะ five minutes นะคะ มีไปยัง มัน save ว่ามันไม่ มันไม่อันนี้นะคะลูก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรีทัศน์กันก่อนเนาะ จุดกลับไปข้างหลังนะคะเมื่อกี้เราวางไว้ที่ เมื่อเราวางใกล้ใช้แรงกำเนิดที่ขนาดใหญ่กว่าวัตถุที่นำมากั้นจะทำให้เกิดเงามืดและเงามัวที่มีขนาดแตกต่างจากตำแหน่ง ฉากรับนะคะการวาดฉากนักเรียน มันจะมีจุดตัดอยู่นะคะการวาดฉาก จะมีจุดตัดของรังสีของแสงกับฉากรับแสง การเกิดเงานักเรียนดูนะคะการเกิดเงามืดและเงามัวจะมีขนาดแตกต่างกัน จุดที่หนึ่งจุดที่สองและก็จุดที่สามนะคะ นักเรียนดูการโยงของเส้นหากวางฉากรับแสงในตำแหน่งอื่นยกเว้นตำแหน่งที่สองจะเกิดเงามืด เงามัวล้อมรอบเงามืดเสมอนะคะ
อย่าเล่นออกไปดิ ออกไป ถอยดิ
เรียนปิดไมค์ด้วยนะ สักครู่นะคะ ถ้า วางจุดจากที่นักเรียนดูนะคะลักษณะของเงามืดและเงามัว เกิดเงาล้อมรอบ เงามัวล้อมรอบเงามืดเสมอแต่ถ้าขยับฉากออกไปนะคะ เงามืดจะเป็นลักษณะจุดเนี่ยตามจุดภาพเลยลูก จุดเล็กๆนะคะ เงามัวจะมีขนาดใหญ่ ถ้าวางฉากไกลออกไปนะ ในตำแหน่งที่สามค่ะย้ายไปนะคะในตำแหน่งที่สาม เราจะเห็นเงามืดและเงามัวเงามืด และเงามัวนะคะ ล้อมรอบกันอยู่เงามัวล้อมรอบเงามืดนะคะ อันนี้คือลักษณะการเกิดเงานะคะเรามาดู exercise กันก่อนนะคะ Number one เพราะเหตุใดเมื่อเรายืนอยู่กลางแดดเราจึงมองเห็นเงาของตัวเอง ทำไมลูกเราทำไมมองเห็นเงาของตัวเองคะลูก
เพราะแสงแดดส่องค่ะ เพราะแสงแดดส่อง
อ่า
ลงมาหาตัวเราเลยจึงเกิดเงาค่ะ
ถูกต้องโอ้จินนี่เก่งมากค่ะเพราะว่าแสงเดินทางเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้งลูก
เส้นตรงค่ะ
ใช่แสงเดินทางเป็นเส้นตรงนะคะเราจึงเห็น เงานะคะแสงเดินทางเป็นเส้นตรงเมื่อเราไปยืนอยู่กลางแสงนะคะซึ่งเราอ่ะเป็นตัวทึบแสงหรือโปร่งแสงลูกมนุษย์เราเนี่ย ทึบแสงใช่ไหม opaque object นะคะทึบแสงแสงไม่สามารถผ่านไปได้ จึงทำให้เกิดเงาเป็นรูปร่างเหมือนตัวนักเรียนเองนะคะ Number two ขนาดของเงามืดและเงามัวที่เปลี่ยนแปลงไปมีปัจจัยอะไรบ้างมีปัจจัยใดบ้างเมื่อกี้เนี่ย ปัจจัยอะไรคะ
ปัจจัย หนึ่งค่ะรับแสงค่ะ
อ่าระยะห่างระหว่างวัตถุแล้วก็แหล่งกำเนิดแสงระยะห่างนะคะถ้าห่างมากก็จะเกิดเงาและมืด ขนาดเล็กเงามัวขนาดใหญ่ถ้าเข้ามาใกล้เงามัวเงามืดขนาดใหญ่ เงามืดขนาดใหญ่เงามัวขนาดเล็กนะคะตามลำดับเนาะ ถ้าเรานำวัตถุเข้าใกล้ แหล่งกำเนิดแสง หรือนำวัตถุออกห่างจากแหล่งกำเนิดแสงแต่เงามืดและเงามัวที่เกิดขึ้นมีขนาดเท่าเดิมเพราะอะไรทำไมถึงเท่าเดิม เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า
ตอบเลยค่ะ อ่ะเพราะว่าวัตถุมีขนาดเท่ากับแหล่งกำเนิดแสงลูก ไม่ว่าจะเอาออกไงเราก็เห็นเท่าเดิมนะคะ เก่งมาก อันนี้คือการบ้านนะคะ homework ของนักเรียน Science นะคะหน้าเพจ eighty eighty-one eighty and eighty-four ลูกไปทำเป็น homework this week นี้นะคะ โอเคไหมคะ student อ่าถ้าไม่มี question.